สวัสดีครับ วันนี้ผมตาแจมนะครับ ก็จะมา บอกวิธีการกำจัดหอยทากนะครับ ทำยังไงนะครับ เพราะว่า อากาศชื้นๆเย็นๆนะครับ ฝนตก ชุกๆอย่างนี้นะครับ หอยทากก็จะออกมาหากินนะครับ เพราะว่าถ้าอากาศชื้นๆแล้วก็หอยทากเขาก็จะออกมากินพืชผักในสวนของเรานะครับ ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับ ชื้นๆยุงก็เยอะนะครับในสวนนะครับ เพราะว่าปลูก ผักเข้าไว้นะครับ หอยทากเขาก็ขึ้นไปกินนะครับ นี่ครับข้างหลังนะครับ จะเป็นต้นมะเตดต้นมะละต้นมะละกอนะครับ หอยทากขึ้นไปกิน ดอกมะละกอเวลามะละกอออกดอกนะครับ จะขึ้นไปกัดกิน เดี๋ยวเราก็จะมา กำจัดกันเลยนะครับทำยังไงครับ นี่ครับผมก็จะมี กับยานะครับ ผมจะใช้ยานะครับ แต่เราก็ต้องเวลา เรา ทำเราต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำแล้วเราก็จะได้ผลนะครับ เขาก็จะไม่เข้ามากัดมากินเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับทำยังไงครับ ยุงเยอะครับ ครับผมก็จะพาไปดู หอยทากนะครับ ที่ขึ้นไปกินต้นมะละกอของเรานะครับ กินดอกมะละกอของเรานะครับ นี่ครับ เวลามะละกอเราออกดอกแล้วก็หอยทากเขาจะขึ้นไปกัดกินเลยนะครับ นะครับหอยทากนะครับ เราต้องกำจัดนะครับงั้นเราไม่ได้กิน แน่ๆนะครับ ถ้าขึ้นตรงไหนเราก็กำจัดตรงนั้นเลยครับ ครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ ยาที่เรามา ยาที่เรามากำจัดหอยหอย ทากนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป วางนะครับ เวลาเขาได้กินก็จะลงมากินเองนะครับ เราไม่ต้องไป วางไกลนะครับวางใกล้ๆโคนต้นไม้นะครับ ที่ต้นที่หอยทากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ข้างบนเดี๋ยวเขาก็จะลงมาครับ พวกที่อยู่ทางล่างก็ จะเดินเข้าไปกินเองครับ ครับเราก็ วางยา ตรงโคนต้นมะละกอเสร็จแล้วครับเพราะหอยทากนี่ ตัวยังไม่ค่อยใหญ่นะครับตัวกำลังน้อยๆนะครับเราก็ รีบกำจัดก่อนนะครับเพราะว่าตัวน้อยๆเขาก็จะกินพืชของเราไปได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวจะใหญ่นะครับ ยุงเยอะครับ อากาศชื้นๆงี้ ยุงหลายครับ ครับนี่ก็เป็นมะละกออีกหนึ่งต้นนะครับเราก็จะ จะเอายามาวางรอบๆโคนต้นมะละกอครับนะครับเพราะว่า เราจะเน้นต้นมะละกอครับเพราะว่าในส่วนของผม จะมีต้นมะละกอหลายต้นนะครับพอตอนนี้เป็นมะละกอเตี้ยนะครับก็จะออกดอกนะครับ หอยทากอย่างชอบเลยนะครับเขาจะขึ้นไปกินดอก มะละกอครับเราก็จะป้องกัน ต้นมะละกอครับ ถ้าเป็นผักอย่างอื่นแล้วก็ป้องกันได้ครับ แต่ในส่วนของผมก็จะมี ต้นมะละกอครับที่หอยทาก ขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับเราก็ วาง เหยื่อล่อหอยทากเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาคอยดูนะครับว่า หอยทากจะลงมากิน เหยื่อที่เราล่อเขาไว้หรือเปล่านะครับ สวัสดียามเช้านะครับ หลังจากที่เราวางเหยื่อล่อหอยทากนะครับตะวา เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับว่าจะมี หอยลงมากินหรือเข้าไปกินหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราวางเหยื่อค่อยมาวางนะครับ นะครับในสวนก็จะมี ต้นไม้หลายอย่างนะครับ หลักๆก็คือ ต้น มะละกอนะครับ ต้นมะละกอครับมีหลายต้นเพราะว่า ต้นมะละกอหน้านี้ก็หอยหอยทากชอบเลยนะครับ อากาศเย็นๆชื้นๆนะครับหอยทากชอบขึ้นไปกินดอกมะละเทศเอ้ยมะละกอครับ ชอบขึ้นไปกินดอกมะละกอครับเนี่ยครับที่วางให้เมื่อวานนะครับ ครับมีหอยตายนะครับ นี่ครับ นี่ครับตาย หอยมากินแล้วก็ จะตายครับ ตรงนี้เราวางเหยื่อล่อเขาไว้นะครับ นี่ครับตาย ตายเยอะเลยครับ ตัวไม่ยังไม่ใหญ่ครับ หอยตัวยังไม่ใหญ่ครับ ตัวน้อยๆครับ นี่ครับ ก็จะนอนตายครับ เพราะว่า เราวางไว้โคนต้นมะละกอต้นนี้นะครับ เพราะถ้าเราไม่วางเอาไว้ก็จะขึ้นไป บนนี้นะครับ จะขึ้นไปบนนี้ไปกิน ลูกมะละกอนะครับ ไปกินดอกมะละกอหมดเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดู ต้นนี้อีกต้นนะครับ ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่เราวางไว้เมื่อวานครับ นะครับ ตายเพียบเลยนะครับ นะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวน้อยๆครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ตัวน้อยๆน้อยๆนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับ ตายแล้วนะครับนี่ครับ เยอะเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับตาย ตายรอบเลยครับ ที่เราวางไว้ นะครับ ที่เราหว่านเขาไว้นะครับ ตายรอบนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าตัว จะน้อยมากนะครับ หอยยังไม่ทันใหญ่เลยนะครับ แต่กินยอด มะละกอของเราสุดยอดนะครับ กินดอกมะละกอของเรา นี่ครับ ต้นแก้วมังกรนี่ก็ ขึ้นไปกินนะครับ จะขึ้นไปกินต้น แก้วมังกรของเรานะครับ ขึ้นไปกัดดอกแก้วมังกรของเรา เมื่อวานก็วางเขาไว้นะครับ นี่ครับ มีนอนตายนี่ครับ สี่ห้าตัวนะครับ นอนตายนะครับ ครับกำจัดหอยทาก ทำยังไงนะครับ ก็ ทำให้ดูมาแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปทำตามนะครับ ถ้าเราปล่อยเขาไว้ พืชผักที่อยู่ในสวนของเรา ก็จะเสียหายนะครับ คลิปนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาแจมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ